สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพี่ต้นนะคะ
สวัสดีครับต้นครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือพี่ต้นนะคะ หลังจากทำ FUE นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ 3,000 กว่าต้นเลยเนาะ เยอะมากๆนะคะ
ครับเยอะมากๆเลยครับ
ค่ะ อันนี้พี่ต้นรู้สึกประทับใจอะไรคลินิกบ้างคะ
ก็ข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็ในเรื่องของราคาซึ่งเป็นราคาที่ประหยัดมากๆเลยนะครับซึ่ง คนธรรมดาทั่วๆไปหรือใครก็สามารถที่จะทำได้ ข้อที่สองนะครับทีมงานมีความตั้งใจและมีความอดทนมากเพราะว่า วันนี้ทำตั้งแต่11โมงเช้าจนถึง5ทุ่ม ประมาณ12ชั่วโมงเลยนะครับทีมงาน
ยาวนานมาก
มีความอดทนทุกอย่างเลยแล้วก็มีความใจเย็นมากๆเลยต้องขอบคุณทีมงานที่นี้ด้วยละครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยค่ะ แพทย์ดูแลดีไหมคะพี่ เป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากๆเลยครับต้องอาจารย์ก็แนะนำอะไรหลายๆอย่างนะครับให้เป็นความรู้เกี่ยวกับการบำรุงเส้นผมของเราต่อไปหลังจากที่เราทำ FUE ไปแล้วอะครับ
ค่ะ แล้วพี่ต้นเห็นกระจกแล้วเห็นกราฟของตัวเองแล้วเป็นไงบ้างคะ รู้สึก
ขอพูดได้คำเดียวครับว่าแน่นมากๆครับผม
แน่นมากเลยนะคะ
ครับผมแน่นมากๆจริงครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมอ่ะอยากจะให้ลองมาที่ Aries Medical Clinic นะครับรับรองครับปัญหาจะถูกแก้ไขได้ทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ